รัฐมนตรีกลาโหมไต้หวันชิวกัวเจิ้งกล่าวกับฝ่ายนิติบัญญัติเมื่อถูกขอให้อธิบายรายละเอียดของคำจำกัดความ ของคำว่าการโจมตีครั้งแรกนายเจชิวกล่าวว่ากองทัพจะทำการล็อกตำแหน่งเครื่องบินหรือโดรนของจีนที่ล้ำเข้ามาในดินแดน จากนั้นจะทำการเตือนซึ่งหากยังไม่บินออกไปก็จะทำการเปิดการตอบโต้เชิงป้องกันด้วยการยิงตอบโต้ทันที ต่อคำถามที่ว่าการกระทำดังกล่าวย่อมหมายถึงการที่จีนและไต้หวันกำลังจะทำสงครามกันใช่หรือไม่ นายชิวยอมรับว่าใช่ ในกรณีนี้สถานการณ์จะร้ายแรงมากและเสริมว่านี่คือเหตุผลที่กองทัพไต้หวันต้องใช้ความระมัดระวังควบคุมตนเองและไม่ดึงดันที่จะทำให้เกิดเหตุขึ้นโดยประมาททั้งนี้นายชิวได้พูดถึงการพัฒนามาตรการรักษาความปลอดภัยของไต้หวันเป็นครั้งแรกในระหว่างการประชุมทางกฎหมายเมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยอธิบายว่าในขณะที่การโจมตีครั้งแรกก่อนหน้านี้ถูกกำหนดให้เป็นการโจมตีด้วยปืนใหญ่หรือขีปนาวุธแต่จีนได้ส่งโดรนเข้ามาในน่านฟ้าไต้หวันถี่ขึ้นทำให้เกิดปัญหามากขึ้นในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาจึงทำให้ไต้หวันต้องเปลี่ยนนโยบาย